ราคาอ่าสามหมื่นนะครับสามหมื่นของเงินยูกันดานะและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทะเลสาบวิกตอเรียนะครับ
นี่บาทนี่
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาด ตลาดอูกันดา ดูความแออัดโอ้โห สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศอูกันดานะครับหลังจากที่เดินทางมาเจจูบานะครับตั้งแต่ เก้าโมง เก้าโมงสี่สิบนะครับ ใช้เวลาเดินทางมา ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศอูกันดาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะนอนที่อูกันดากันสองคืนนะครับ อยู่ที่โรงแรม กอริลลาโฮเทลนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับรอบๆโรงแรม เดี๋ยวหลังจากที่ กินข้าวเสร็จนะครับตอนนี้ผมสั่งปลาทอดไว้เดี๋ยวจะรีวิวปลาทอด ที่ประเทศ อูกันดานะครับที่โรงแรมกอริลลาโฮเทลนะครับให้ดู นี่ครับก็เป็นหน้าโรงแรมนะครับหน้าโรงแรมของเรา โรงแรมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในโรงแรมกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับบอกเลยที่นี่แบบอืมคือบรรยากาศเย็นร่มรื่นมากๆนะครับห้องไม่ไม่มีแอร์นะครับทุกคน แต่ มีลมพัดเย็นตลอดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องก่อน อันนี้ก็เป็นห้องของเรา ห้องอ่ะมันตกห้องละอ่าคืนละสี่สิบดอลนะครับ นอนกันสองคืนก็ออกกันคนละ ยี่สิบดอลนะครับกับพี่คนนึงนี่มีสามเตียง ดู เป็นไง สามเตียงแต่นอนกันแค่อ่าสองคนนะครับ นี่เป็นห้อง อันนี้ผมนอนเตียงนี้ ตรงนี้ก็เป็นอ่าโต๊ะนะครับใช้นั่งเล่นนะครับ ก็มีโซฟานะครับอันนี้ผมเอง อันนี้เป็นไง ห้องน้ำนะครับห้องน้ำสะอาดมากที่ยูกันดานะครับแตกต่างจาก ซูดานที่เรามามากๆนะครับ นี่ห้องน้ำสะอาดมากๆ ดูรอบๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสวนนะครับใช้ สำหรับนั่งเล่นของโรงแรมนะครับ นี่ เป็นไง นี่ก็เป็นจุดนั่งเล่นนะครับมีต้นมะม่วงต้นใหญ่มาก ตรงนี้แล้วก็มีพี่ๆเขาอยู่ตรงนู้นนะครับเขากำลังอ่ากินข้าวกันอยู่นะครับเขาสั่งสเต็กกันมาแต่ผม อ่าจะกินปลาทอดนะครับก็เลยรอทีหลังเขา นี่บรรยากาศ รอบๆมีบ้านตรงนู้นนะครับ บ้านตรงนู้น อ่าข้างในอีกสองหลังนะครับ แล้วตรงนี้อีกหนึ่ง แล้วตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ศูนย์อาหารตรงนี้ บรรยากาศดีมากน่านั่งมากๆนะครับ ทุกคน จะรอเมนูปลานะครับ นี่ก็จะเป็นบาร์ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีโต๊ะนะครับโอ้โหหลายโต๊ะมาก ที่นี่ก็จะมีเกมให้เล่นด้วยนะครับ นี่เป็นเกมเศรษฐีนะครับ นี่เป็นโต๊ะเดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ที่มีเหล้าเบียร์ขายนะครับ ตรงนี้มีเบียร์ของประเทศอูกันดาก็มีนะครับ ตอนเย็นอาจจะได้ลองชิมกันดูนะครับ เดี๋ยวรอปลาตรงนี้นะครับ มาแล้วครับ ปลา fish thank you นี่นะครับ เป็นปลาอ่าทอดนะครับ ทุกคนดูโหราคาอ่าสามหมื่นนะครับสามหมื่นของเงินยูกันดานะราวๆสี่สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับของ
นี่นี่นี่
ถ้าคิด ถ้าคิดเป็นเงินไทย
มันมีปลาทอดด้วย
ดูทุกคน น่ากินไหม เงา อร่อยอร่อย อันนี้ก็จะเป็นอ่ามะเขือเทศนะครับ แล้วก็อ่าเฟรนช์ฟรายนะครับ อืม อร่อยอร่อย แล้วเป็น ซอสมะเขือเทศ เริ่มเลยแล้วกัน นี่ปลา มันเป็นปลานิลนะครับทุกคน ปลานิล น่าจะเอามาจากแม่น้ำทะเลสาบวิกตอเรียหรือเปล่า อืม กูด กินกับเฟรนช์ฟรายนะครับ ไง อืม อันนี้เป็นมะกรูดนะครับ มะกรูดอันนี้ จะไม่กินดีกว่า มะเขือเทศ อยู่ที่นี่เจ้าของเจ้าของที่พักแล้วก็แม่บ้านอะไรต่างๆนะครับเขาดูแลดีมากๆนะครับเขาแบบเหมือนพยายามจะเข้าใจภาษาที่เราพูดบางทีแบบเราพูดภาษาไม่ค่อยแข็งอะไรเงี้ยเขาก็แบบพยายามเข้าใจในสิ่งที่เราพูดนะครับน่ารักมากๆน่ารักทุกคนเลยที่คนที่ทำงานที่เนี่ย กำลังร้อนๆอยู่เลยอะที่มันทำนานอะเพราะว่าเขาทำแบบทำสดๆใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้ให้เรากินสเต็กก็เหมือนกันนะครับเขาทำแบบสด สดใหม่แล้วก็เอามาเสิร์ฟร้อนๆเลยนะ อืม หมดไปครึ่งตัวแล้ว อร่อยมากๆค่าเงินค่าเงินที่อูกันดากับค่าเงินที่ซูดานอ่ะต่างกันมากๆนะครับที่ซูดานจะอยู่ที่ สามพัน นะครับแต่เดี๋ยวนี้ที่นี่ก็อยู่ที่ สามพัน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับต่อหนึ่งดอลลาร์ หรือว่าต้องใช้มือ ไม่ถนัดกับการแบบใช้อันนี้เลย เดี๋ยวเอาตังค์ให้ดู ตังค์ของอูกันดาก็จะประมาณนี้ เห็นไหม แบงค์สีแดงอ่ะแบงค์เนี้ยสองหมื่นนะทุกคน สองหมื่น และในที่สุด ก็หมด แล้ว <laughs> เรียบร้อย How much เช็คบิล ตอนนี้ก็กินข้าวอะไรอิ่มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปเที่ยวที่ทะเลสาบวิกตอเรียกันนะครับ นี่ก็จะผ่านชุมชนผ่าน บ้านของชาวบ้านนะครับที่อยู่ใน บริเวณ เมืองเอ็มบัปเป้นะครับ ประเทศอูกันดาครับ รถที่เราใช้ไปเที่ยวกันวันนี้นะครับก็จะเป็นรถตู้ที่ทางโรงแรมเขาจัดให้นะครับเขาก็จะพาเราไปทุกที่ที่เราอยากไปเลยนะครับ ราคาค่าบริการรถพาไปเที่ยวนี่ก็จะอยู่ที่สามสิบหกดอลลาร์นะครับสำหรับประเทศยูกันดานะครับที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ทวีปแอฟริกาตะวันออกนะครับตะวันออกก็จะติดกับประเทศเคนยานะครับตะวันตกก็จะติดกับประเทศคองโกครับทางเหนือก็จะติดกับประเทศเซาท์ซูดานนะครับที่เราบินกันมาวันนี้นะครับก็จะเป็นประเทศที่มีความเจริญมากกว่าเซาท์ซูดานมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับค่าน้ำมันที่จ่ายไปก็จะรวมกับสามสิบหกดอลลาร์ที่เราจ่ายไปแล้วนะครับเขาจะบริหารกันเองเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะผ่านตลาดนะครับก็จะมีผลไม้แล้วก็มีเสื้อผ้ามีของต่างๆนะครับก็คนขับรถก็บอกให้เราแวะเดินดูไหมนะครับแต่เราก็ไม่ได้เดินดูนะครับเพราะว่าพื้นที่จอดรถก็ยังแออัดกันอยู่นะครับก็เลยขับผ่านๆไปดูบรรยากาศดูวิวไปก่อนดีกว่านะครับ
โบเบ้มันเป็นมันไม่ใช่ของ
ตลาดสดบ้านเราเลย ตลาดสดบ้านเราเลย
มือสองมือสองมันคือแบบ มือสองของแท้อะไม่ใช่เหมือนบ้านเรา
ตลาดสดบ้านเราเลยตลาดสดบ้านเราเลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาด ตลาดอูกันดา ดูความแออัดโอ้โห ตอนนี้รถไปไม่ได้แล้วนะทุกคน ของขายเยอะมากเหมือนกับ เหมือนกับตลาดสดบ้านเราเลยอะ
ตลาดสดบ้านเราเนี่ยแต่ว่าบ้านเราเดินอย่างเดียว
บ้านเราเป็นไงนะ
เดินอย่างเดียวห้ามเข้ารถเนี้ยเขาด่าตายเลย
โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย
ตอนนี้รถเรา
เสียผู้เสียคน
ตอนนี้รถเราติดอยู่ที่ท่ามกลางตลาดที่แบบมีคนเยอะมากๆนะครับ ยังไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
โถเรียกพวกแล้ว โถเรียกพวกอะไรวะ
และก็ออกจากตลาดสดตรงนั้นมาได้นะครับ กว่าจะออกมาได้นี่ต้องใช้เวลาพักหนึ่งเลยนะครับ คนเยอะแล้วก็มีรถสวนเข้ามาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นทัวร์จีนนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นทัวร์คนไทยนะครับ ก็จะมีพี่โรสน้องเอ็ม พี่โบ พี่ป่าน แล้วก็พี่ยุทธ แล้วก็ผมนะครับ มากันหกคนนะครับทริปนี้
มานี่ถึงใครจะไม่สนก็ยังมีต้นสนนะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทะเลสาบวิกตอเรียนะครับ
ก็งี้บาทนี้
ไม่รู้ได้ไงเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
นี่ครับบรรยากาศทะเลสาบน้ำจืดที่ ใหญ่มากๆนะครับ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำไนล์นะครับ ไม่เคยกล่าวไว้
อะไรวะเนี่ย
บรรยากาศดีมากๆนะครับที่นี่เอ็มบัปเป้นะครับประเทศอูกันดานะครับ อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นเครื่องอ่าที่ว่ายน้ำนะครับ
เหมือนทะเลเลยเนาะ
อันนี้น้ำจืดนะทุกคน
ผมเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนู อูกันดา ชิลมากทุกคน ตอนนี้ลมแรงมากๆนะครับ ดูเฮ้ย อือหือ ทะเลสาบโอ้โหกว้างใหญ่มากๆนะครับ อย่าบอกเฮ้ย
ที่เราเห็นอยู่นี่มันไม่ใช่ทะเลนะครับ
มันคือ
เป็นทะเลสาบน้ำจืด
ทะเลสาบน้ำจืด กว้างใหญ่มากๆ ถ้าไม่บอกว่าเป็นน้ำจืดนี่ผมคิดว่าเป็นทะเลเลยเนี่ย บรรยากาศโคตรได้เลย จะ
น้ำจืดที่ใหญ่ระดับต้นของโลกเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆของทะเลสาบวิกตอเรียกันนะครับ นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ น่าจะเป็นชาวอูกันดานะครับ มืดๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นหาดนะครับข้างหน้าเนี่ย โอ้ แต่ลมแรงจริงๆ ข้างนอกอ่ะมีรถมีนกเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็เป็นอ่า รูปปั้นนะครับของ ใครก็ไม่รู้
เสียวอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น สนามหญ้านะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนแบบสุสานเครื่องบิน เนี่ยมันมีเครื่องบินเก่าอยู่ด้วยตรงเนี้ย ลำใหญ่มาก รูปปั้นนะครับน่าจะมีความหมายอะไรสักอย่างแต่ผมอ่านอ่านไม่ออกนะครับว่าที่นี่มันหมายถึง อันเนี้ยมันหมายถึงว่าอะไรแต่มีเครื่องบินอ่อกี่ลำอ่ะหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าลำนะครับ สุสานเครื่องบินเก่า ถือว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับถ้าเทียบกับประเทศซูดานที่เราเพิ่งมานะครับ บรรยากาศที่นี่ สุดยอดมากๆชอบชอบ ชิลมากๆเลยอะ บรรยากาศไม่เหมือนทวีปแอฟริกาเลยอะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ท่อธรรมดานะ เหล่ท่อด้วย
นี่
เอาละกูว่าละ
ไปนี้
ไปเถอะดูตรงแล้วไปเถอะ
หล่อ
เออไปดูเครื่องบินรบดีกว่า
ไปดูเครื่องบินรบ
เป็นเด็กน้อยอ่ะเหมือนเดินเที่ยวงานวันเด็กอ่ะ
ตรงข้างหน้าทางเข้านะครับ รู้สึกเหมือนแบบสนามเด็กเล่นยังไงไม่รู้
พิพิธภัณฑ์
มีอ่า สัตว์นะครับเต็มไปหมดเลย
ดูถ่าย
อันนี้ก็จะเป็น เครื่องบินรบนะครับยุคยุคยุคอะไรพี่พี่บาน
นี่ ของเราก็มี แอลสาม
พูด
แอล สามสิบเก้า อัลบาทอสครับ
นี่
มาพี่จะถ่ายให้
อันนั้นอันนั้นหมวกแดงไม่เคย
อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นมิกมิกเครื่องมิกแหละมิกไม่เห็นถ้าไม่เห็นมิกยี่สิบเอ็ดนี่มิกยี่สิบเอ็ดพิกแบ็ก่เพราะว่าหางนี้ถ้าตัวนู้นจะเป็นมิกมิกมิกสิบเจ็ด
มิกเซอร์ นี
โอ้ยไง
ผู้เชี่ยวชาญด้าน เครื่องบินนะครับ
มาดิจะถ่ายรูป
เมื่อกี้คนนั้นถ่าย
นี่ก็เป็นสุสานเครื่องบินนะครับ ช่วงนี้ฮอตมากๆนะครับ
โอเค
เมื่อกี้นี้เขามาขอถ่ายรูปนะครับตอนแรกเราเข้าซีนกล้องหมดเลย
นึกว่า ปานนึกว่าเอฟซีไปกับบ๊อบที่ไหนได้ไม่ใช่
แล้วทีนี้เขาต้องการถ่ายกับพี่รูทคนเดียว
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี พี่รถ
สี่พี่รถ
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับอันนี้เป็นรถ ในการ ใช้ในการเดินทางของพวกเรานะครับ เป็นรถตู้นะครับ
เขาเรียกว่าเปิดอะไรเปิดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดมีสลูปสลูป
มีซันรูฟด้วย ซันรูฟอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้เราจะไปกันต่อนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าไปกันตรงไหน
ป่านไม่นั่งหน้ากันมาหรอ พี่ไม่นั่งหลังก็
นั่งเออนั่งนั่งเลยก็ได้เออ
ได้ได้ได้ นะ
ไม่ไหว
พี่นั่งริมสุดไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่นั่งเล่นคนเอง ไป
เรานั่งเต็มเลย นายอำนาจ
ทุกคนนี่ก็คือ อ่า ห้าง ห้างอะไรนะ
วิกตอเรียมอล
วิกตอเรีย วิกตอเรียมอล อันนี้ก็คือวิกตอเรียมอลนะครับ
ถ้าเป็น
วิกตอเรียมอลมาร์เก็ต
อืม
ฮัลโหล I'm good
ชื่อได้ เอ้ยเอาเชิญไหมกินเบียร์กินเบียร์ก่อน
เย็นเบียร์เหรอ มีที่นี่มี เค เอฟ ซี ด้วยนะทุกคน <laughs> มี เค เอฟ ซี ด้วย
เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันแล้วก็
ทุกคนดู เค เอฟ ซี โอ้โห ได้เห็น เค เอฟ ซี ในรอบเกือบหนึ่งปีนะครับ ตื่นเต้นมากๆ
บรรยากาศก็จะเหมือนห้างทั่วไปปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากมายนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ ตอนขากลับขี่รถกลับนะครับ เราก็ได้เปิดซันรูฟแล้วก็ยืนชมวิวกันมาด้วยนะครับ สนุกมากๆ